ว่าสารลื่นประเภทนั้นมีมวลคือมีน้ำหนัก
อืม
มากเกินไปไม่ขึ้นเลยอาจารย์ครับ
อืม ครับ
แต่ของเรานี่เป็นฟิล์มเคลือบแล้วเคลือบเลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับเรื่องราวตรงนี้อาจารย์พุทธชัดกำลังบอกกับเราถึงเทคนิค
นี่แหละครับ
ของการประหยัดและนำพาไปสู่ประสิทธิภาพของการใช้งานนะครับเรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเราจะมารับรู้กันต่อนะครับว่าเอ๊ะเมื่อใช้ไปแล้วมันประหยัดได้อย่างไรใช้ไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์มันจะเป็นอย่างไรมีผลพวงอย่างไรแน่นอนครับในโลกนี้ทุกอย่างมีดีต้องมีเสียอาจารย์ครับ
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรคือข้อดีอะไรคือข้อเสียเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามเรื่องราวของสารลื่นอะตอมิกที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีสาร negative ion อย่างที่อาจารย์พุทธชัดบอกถึงสักครู่ครับ ครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการสมหวังกับอะตอมิกนะอาจารย์เนาะ
ครับผมใช่เลย
ในขณะนี้นะสมหวังชาแนลร่วมกับ
อะตอมิก
อะตอมิกสารลื่น
สารลื่นอะตอมิกนะครับ
นะที่จะช่วยตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รักในรถยนต์
ถูกต้อง
รักในอุปกรณ์ที่เวลานี้ต้องบอกเลยว่าแหมหลายคนยิ่งภาคเกษตรเนี่ยโอ้โหวันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติไอ้เครื่องยนต์การเกษตรเขาเสียนี่โอ้ชาวนาชาวไร่ชาวเกษตรกรปวดหัวเลยเนาะ
ใช้กันเยอะแล้วครับ ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องทุ่นแรงไปเรียบร้อยนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ช่วยประหยัดเวลาด้วย
ครับ
นะฮะก็มีการแข่งขันกันอีกต่างหากนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรต่างๆที่เริ่มกำลัง พลิกชีวิตตัวเองกลับมาในหลังจากที่ภาวะวิกฤตน้ำท่วม
ใช่
นะฮะ
ครับใช่
โอ้เครื่องยนต์กลไกเขานี่เอาออกไม่ทันนะอาจารย์เนาะ
ใช่
มันมาแบบแหมอภิมหา
โอ้มันมาไวจริงๆนะอาจารย์นะ
ไวมาก
โอ้
บางคนบอกอยู่มากว่า60 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่กับเครื่องยนต์กลไกของเขานี่
โอ้สูงมากอาจารย์
เราจะทำอะไรยังไงกับมันได้ไหมครับกับเรื่องราวของอะตอมิกของเราครับ
โอ้ดีเลยครับถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมครับ สภาวะบ้านเมืองตอนนี้นะครับเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยนะถ้ารถของท่านแช่อยู่ในน้ำ
ครับ
ไม่ว่าเบนซินหรือดีเซล
อืม
ท่านไม่ต้องตกใจ
อ่า
ถ้าน้ำลด
อ่า
ท่านเปิดรถของท่านเนี่ยทั้งประตูด้านข้างด้านหน้าฝากระโปรงด้านหลังอะไรหมดเนี่ย
อืม
เปิดตากแดดไว้
อืมเปลือยเลยว่างั้น
เปิดเลยครับสัก 2-3 วันแดดร้อนจัดๆน้ำที่อยู่ตามที่มันเข้าไปตามปลั๊กไฟอาจารย์
เออ เออเออเออ
พอมันได้รับความร้อนมันระเหยไปมันแห้ง
ครับ แห้ง
พอมันแห้งมันก็ไม่เป็นสื่อเพราะน้ำเป็นสื่อในเรื่องของไฟ
โอ้ใช่ใช่ถ้ามีความชื้นนี่ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน
นะฮะ อย่าเพิ่งไปทำอะไร
ให้แห้งซะก่อน
ใจเย็นๆนะครับ
โอ้ ครับครับ
ในการที่จะประหยัดและ save สตังค์ไงแต่ถ้าท่านยกไปที่อู่ยกไปที่ศูนย์
อืม แน่ๆเลย
ท่านต้องเสียเงินแล้วครับ
อย่างดีเขาก็หาสเปรย์กันชื้นฉีดพ่นนู่นนี่นั่น
นั่นแหละครับ
แต่ความชื้นก็ยังอยู่
ยังอยู่ฮะ
แต่ถ้าเราอย่างที่อาจารย์พูดถึงนี่อูมันสุดยอดคือใช้ธรรมชาติ
ใช่
ใช้พระอาทิตย์เรานี่แหละ
นั่นแหละครับทีนี้เมื่อปลั๊กไฟต่างๆเนี่ยมันแห้ง
โอ้ ครับ อืม
พอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยท่านอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับ
เออไม่อาจจะช็อตอาจจะอะไรได้
ท่านถ่ายน้ำมันเครื่อง
<laughs> มา
นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องออก
อืม ครับครับ
เพราะน้ำอาจจะเข้าไปตรงที่วัดน้ำมันเครื่องอาจารย์
เออมีสิทธิ์ตรงนั้นมันซีลไม่อยู่เออแต่ตรงอื่นไม่น่าจะเข้าได้นะอืม
ตรงนั้นมันจะเข้าไปตรงนั้น ทีนี้สังเกตนะอาจารย์เวลาน้ำเข้าไปในห้องเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
น้ำทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่เป็นสารหล่อลื่น
อืม
มันจะเปลี่ยนจากสีดำ
เป็น
กลายเป็นสีขาวหรือสีนม
ออก ขาวขุ่นๆเหมือนกะทิ
ขาวขุ่นๆใช่เลยครับ
อันนั้นแสดงว่ามีน้ำเข้า
มีน้ำเข้า
ถ่ายออกซะ
ถ่ายออกเมื่อมาอย่าเสียดายครับท่านถ่ายออกเสร็จเรียบร้อยท่านก็ไปซื้อน้ำมันเครื่อง
อย่าเสียดายมัน เออ ครับ อืม
ยี่ห้ออะไรก็ได้
อืม
เอาใส่ลงไป
ต้องจำเป็นจะต้องเป็นสารกึ่งสังเคราะห์อะไรไหมจำเป็นไหม
ไม่ต้องครับเอาแบบถูกๆ
หมายถึง ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกสุดเนี่ย
โอ้ครับ
ใส่ลงไปปั๊บ
อืมอืม
นะครับเมื่อใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมเอา
ครับ ฮะ ตัวนี้
Atomic Engine Flush ตัวนี้ครับ
โอ้ขวดขาวๆนี่นะ
นะครับ Atomic Engine Flush ตัวนี้
โอ
ขวดสีขาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
้ เอาไปฟัดกับมันเลย
เอาไปไล่น้ำเอาไปทำอะไรต่างๆเทลงไปเลย
นี่เลยนะ
เสร็จเรียบร้อยละท่านติดสตาร์ทเครื่องเลย
ออกมาถึงหลังจากใส่น้ำมันเครื่องไปแล้ว
ครับ
เติม Atomic Flush ลงไปแล้ว
flush
ติดเครื่องเลย
ติดเครื่องเลยครับตัวนี้มันจะเป็นด่าง
นานไหมครับทิ้งไว้นานไหม อืม
มันจะไปฆ่าพวกกรดพวกอะไรต่างๆพวกนั้นน้ำเนิ้มที่อยู่ในนั้นนะครับ
ไอ้ที่มันตกค้างอยู่ข้างใน ความชื้นละอองน้ำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
อ๋อ
สัก5 ถึง 10 นาที
ติดเครื่องทิ้งไว้5 ถึง 10 นาทีหลังจากนั้น
ใช่ หลังจากนั้นเราก็ดับเครื่อง
ดับเครื่อง
ถ่ายออกทิ้งออกไปอีกรอบหนึ่ง
อุ้ยเขาก็จะเสียดายสิอาจารย์
โอ้ยไม่เป็นไรอาจารย์เราซื้อน้ำมันเครื่องไม่ต้องเกรดดีแบบถูกๆเอามา
อืม
flushing ล้างดีท็อกมันก่อนต้องดีท็อกก่อนนะ
อาจารย์พูดอย่าง
ท่านผู้ชมครับ
กับคนเลยกินดีท็อก
นั่นแหละครับ
อันนี้คือตัวดีท็อก
ใช่ตัวดีท็อกสำหรับเครื่องยนต์ล่ะค้รับ
โอ้ยสุดยอด โอ ครับครับ
นั่นแหละครับ
แล้วต้องทำกี่ครั้งครับอาจารย์ครับ
ถ้ารถของท่านเป็นรถใหม่หรือรถเก่าก็ได้นะครับสักหนึ่งรอบพอละ
อืมอืม อ่ะ เอารอบเดียว
เอารอบเดียวก็ได้หรือสองรอบก็สุดแล้วแต่ท่าน
เพราะตอน อยู่ที่ท่านพิจารณาเองแต่โดยทฤษฎีแล้วหนึ่งรอบก็เพียงพอแล้ว
ใช่ หนึ่งรอบก็ใช้ได้ละ
อ๋อก็คือหลังจากซื้อน้ำมันเครื่องมาใส่เอา Atomic Engine Plus Flush นี่ใส่ลงไปติดทิ้งไว้ประมาณสัก10-15
ครับฟัช
นาทีปล่อยมัน
ครับ
warm อยู่งั้นเลย
ใช่
นะหลังจากนั้นดับเครื่องแล้วก็
ดับเครื่องถ่ายทิ้ง
ถ่ายทิ้งอ๋อหลังจากนั้นทำไงต่อครับ
นั่นนะ พอหลังจากที่เราถ่ายทิ้งเสร็จนะครับเปลี่ยนไส้กรองเลยกรองน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนด้วยนะ
โอ้ เอ๊ะงั้นเดี๋ยวนิดนึงอาจารย์ลืมไป
เพราะสิ่งสกปรก ครับ
ตอนที่ ถ่ายเอาน้ำมันใส่ลงไปก่อนจะใส่ Atomic Flush ตัวนี้นี่ต้องเปลี่ยนไส้กรองก่อนไหม
ครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยทั้งชุดเลยนะอาจารย์นะ
โอ้ นี่สำคัญสำคัญสำคัญ
ทั้งน้ำมันเครื่องนะท่านผู้ชมครับแล้วไส้กรองเดิม
ครับ ไส้กรองด้วยเอาออกซะ
เพราะในนั้นน้ำเข้าไปอยู่แน่นอน
แน่นอนเลย
ใช่ไหมฮะคือหมายความว่าครั้งที่เราทำครั้งที่สองเนี่ยนะอาจารย์น้ำมันเครื่องใหม่
อืม
ไส้กรองใหม่
ครับ
แล้ว flushing
อืม
detox มันทิ้งไปเลย
อืม
เมื่อดีท็อกทิ้งไปปั๊บ
เขาเรียกว่าล้างทั้งระบบ
ล้างทั้งระบบอันนี้เราพูดถึงใน
ครับ
engine คือในห้องเครื่อง
ครับ
นั่นแหละครับเสร็จแล้วพอรอบที่สาม
ครับ
เราก็ใช้น้ำมันเกรด
ปกติ
ที่มันดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อ ครั้งที่สามนี่เอาดีขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
โอเค
แล้วก็เติมสารลื่นอะตอมิกตัวนี้แหละครับ
อ่ะ ใช้ตัวนี้แล้ว
ใช้ตัวนี้แหละครับแล้วท่านก็ติดเครื่องทิ้งไว้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แล้วลองขยับขับเคลื่อนดูถอยหน้าถอยหลังดู
อ๋อหลังจากนั้นเริ่ม โอเค
นะครับ
ไม่ถึงที่นี้ไม่ต้องถ่ายทิ้งแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับ
โอ้ครับครับ
ไม่ต้องแล้วนะฮะขยับขับไป
นั่น การนำเข้าไปสู่คำถามนึงที่ว่า
ครับผม
ถ้าท่านใช้น้ำมันเครื่องอะไรอยู่ท่านก็ใช้ตามสูตรของเขาไป
ถูกต้องครับ
แล้วก็เติมด้วยสารลื่นอะตอมิกตัวนี้
ครับ ครับใช่
แล้วไม่ต้องถ่ายออกแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช้งานได้แล้วทีนี้ก็เริ่มขับเครื่องเคลื่อนยนต์ของท่านได้แล้ว
ครับ ครับส่วนรถที่ไม่ได้ถูกน้ำท่วม
อ๋อครับครับ
ท่านเติมสารลื่นอะตอมิกได้ทุกเวลา
ไม่ต้องรอถ่ายน้ำมัน
ไม่ต้องรอการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไม่ต้องใส่ไอตัว
ไม่ต้อง
ฟัชตัวนี้ด้วย
ครับผม
อ๋อเติมเฉพาะไอตัวสารลื่นได้อย่างเดียว
ได้เลยครับเพราะว่า
โอ้ครับ
น้ำมันเครื่องจะพาสารลื่นอะตอมิกเนี่ยเข้าไปเคลือบ
อืม
เวลามันเคลือบเป็นฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะอาจารย์
ครับ
เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปมันจะออกไปเฉพาะน้ำมันเครื่องเท่านั้น
หมายถึงสารลื่นนี่ยังอยู่
ยังอยู่
ได้ด้วยยังไงล่ะอาจารย์
มันมี negative ion ไง
โอ้ไอที่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ตัวนี้นี่เองโอ้โหนี่คือความพิเศษ
เห็นไหมฮะ นั่นแหละครับพอมันเข้าไปเคลือบที่ลูกสูบแหวนเสื้อสูบบาวาล์วทั้งหมดแล้ว
ครับ
มันจะติดอยู่ตรงนั้น
หมายถึงว่า
ถ่ายน้ำมันเครื่องมันไม่ออกไปนะอาจารย์
ต่อให้ดับเครื่องยนต์มันก็ไม่ตกลงอยู่ข้างล่าง
ถูกต้องครับ
เพราะไอ้มีไอ้ negative ion ตัวนี้
ถูกต้องแหละครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
นี่แหละครับนวัตกรรมใหม่ที่อาจารย์พูด
ครับผม
นะครับอะตอมิกร่วมกับสมหวังชาแนล
ใน
แน่
ท่านผู้ชมครับหลายๆท่านที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคงมีข้อสงสัยไม่แตกต่างจากผมนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันดีอย่างนี้มันเคลือบแล้วมันไม่ตกลงมามันยังคงติดค้างอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆขอโทษนะมันจะช่วยผมประหยัดไปเยอะไหมครับเนี่ยถ้าผมใช้มันเนี่ย
เห็นไหมครับ ครับ คืออย่างนี้ครับพอหลังจากที่นะอาจารย์นะพอเข้าไปแล้วไปเคลือบเสร็จเนี่ย
<laughs> ครับ
มันจะไปเพิ่มกำลังอัด ของเครื่องยนต์
อ๋อ
ของลูกสูบอะไรเนี่ยฮะแต่ไม่ได้เพิ่มแรงม้านะอาจารย์
ครับ เพิ่มกำลังอัด
หมายความว่าอย่างนี้อาจารย์รถที่เราซื้อมาเนี่ย
ครับ
สมมติว่าเครื่องยนต์อยู่ที่ 3,000 ซีซี
3,000 ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบลูกสูบมันก็เท่าเดิมของมันนั่นแหละ
มันใช้ไปใช้ไปเนี่ย เท่าเดิม